อกน้องบิ๊กพระเอกพี่ชายของน้องเบลน้องบอล รับบทเป็นพญาศรีไสยณรงค์ ซึ่งเป็นพี่ของคุณหญิงอรอนงค์ พร้อมด้วยน้องรถเบนซ์ หรือพระเอกเนื้อหอม น้องเพชรร้องอเนกราบ และน้องโชกุน นี่ครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ หลังจากที่อรอนงค์น้องสาวของท่านพญาศรีไสยณรงค์หนีตามสีสงครามไปนะครับ
สีใสนรงค์ ยังคงคิด ความแค้นฝังจิต จดจำ แค่เหลือที่ ไอ้สีสงคราม เคย เหยียบยาม ศักดิ์ศรี ป่านนี้น้องสาวอ่อนอนง น้องเราก็คงสิ้นท่า ไอ้สี สงครามเข็นฆ่า ที่ทุกอุรา เหลือที่ มันใจดำ ทำได้ อยากฆ่า ให้ตาย ทันที มาลูกมานั่งใกล้ๆพ่อลูกตาเล็กโอ้โหไอ้หนู
หนูเป็นลูกชาย คน โต มีพ่อแม่โอ เอาใจ ทุกคนต่างก็ รักใคร ไม่มีใคร นายหน้านี้ ให้น้ำสองเทพคอยท่า มีหน้ามี ตา ดูดี
ลอยหน้าซะด้วยอ้าวไอ้ตัวเล็ก
ชอบคนยาบ้านว่างกลาง
อย่าดุป้าเดี๋ยวป้าตกใจลูก
ยกมือขึ้นภาพกลางภาพ ไม่สวยอย่าว่า ลิเกชาละวัน โปรดจงสงสารเลื่อมใส อย่าเพิ่งเบื่อหน้า แม่ ตาจะดิ้น หลานหนุ่มพิจิตร
ขอบคุณนะครับ เอารางวัลก่อนไป อ๋อ มาช้าแต่ก็มา
นี่ครับ
ดึกไปหน่อยขอบคุณนะครับที่เมตตากัน
คุณครับ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับบางท่านบอกโอ้โหน้องมินแต่งหน้าไวมากครับ
ของกระต่อยนะครับ
นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับนี่ครับขอบคุณ
ครับ แต่งหน้าไวครับดูสิหน้าจะเป็นลิงอยู่แล้วเนี่ย คิ้วไปที่นี่รีบจัดเลยแม่จ๋า
คนหล่อแต่งไงก็ดูดีหนู
ไอ้หนู มารับรางวัลลูก
ไปโชว์พลรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มาตาใหญ่มานี่มานี่มานี่
นี่ครับ
โดนเพชรไปนู่น
ขอบคุณนะครับ
ตาเล็ก แต่มีลูกชายสองคนก็น่าปลื้มใจแต่พูดแล้วก็พูดเถอะ มานั่งเครียดอยู่คนเดียวนะชีวิตฉันเนี่ย
คุณครับ
ต้องมานั่งเป็นทุกข์เรื่องน้องสาว เมื่อครั้งก่อน ได้หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ให้ออยน้องสาวนะเนี่ยแต่งงานกับน้องชายไอ้เกิดเพื่อนรัก คุณสัจจา ที่ไหนได้ หนีตามไอ้สีสงครามไป ไม่ได้สู่ขอให้ถูกต้องตามประเพณีก็มันใจง่ายแบบนี้ มันเจ็บใจข้าพเจ้าพานเข้ามาก็ไม่มีกลับมาหาเราก็ไม่มีแบบนี้จะไม่ให้มันเสียใจและน้อยใจได้ยังไงนี่ แต่ว่าได้ข่าวว่าไอ้สีสงครามมันฆ่าเมียมันตาย คิดแล้วก็น่าปวดหัวแต่เอาชุดตัดน้ำไปวัดไปแล้ว
พอพูดจบคุณศรีสงคราม
นี่ไอ้หนู
ก็มาถึงพอดีพร้อมด้วยลูกสาว
เดี๋ยวเดือนหน้าตาใหญ่พ่อนะลูกต้องไปเรียนหนังสือแล้วนะลูกนะ
ครับคุณพ่อ
ที่นี่
จะเป็นที่ที่ลูกปลอดภัยที่สุด
ตาเล็กด้วยนะลูก ต้องเรียนหนังสือแล้วนะ
พ่อมา